มาสู่คำถามนี้เขาถามว่ามุสลิมบริจาคเลือดได้ไหม
มุสลิมบริจาคเลือดได้ไหม ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการเหมือนกับ จุมฮูรอุลามะ
ครับ
แปลว่าจุมฮูรเนี่ยแปลว่าส่วนใหญ่อุลามะแปลว่าผู้รู้
ครับ
ผู้รู้ส่วนใหญ่คนอาเลมส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกยายูซตะบัรวะดัม
ครับ
อนุญาตการบริจาคเลือดได้ อันนี้สามารถทำได้
ครับ
นะครับมีการตอบในหนังสือฟาตาวาของอัลอาซฮัดอะไรต่ออะไรหลากหลายนะครับในหนังสือมายัลลาหรือหนังสือพิมพ์อะไรนะที่ดังๆของที่เป็นเกี่ยวกับศาสนาที่อียิปต์อ่ะ
อารมณ์
ไม่ใช่อารมณ์การเมืองอีกอย่างหนึ่งเขียวๆเล็กๆมากไม่ใหญ่
โอ้อันนั้นเขาเลิกใช้ไปแล้ว
อะไร
เลิกไปแล้วเล่มเล็กๆใช่ไหม เขาไม่เอาแล้ว
ฮะ
เขาไม่ใช้แล้วนั่นมันนานแล้วกูรู้ไหน เลิกไปหมดแล้วอัลลอฮ์ ไอซาตุลอัซฮัรใช่ไหม
ไม่ทราบก็จำไม่ได้แล้วเล่นบอกว่าเลิกแล้วเราก็ไม่กล้าพูด เราเป็นคนนานแล้ว
ที่ผมเคยเห็นนะแบบรำไรรำไรนะไออย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยเขาเสียบมาแผ่นหนึ่งในซาตุลอัซฮัร แล้วหลังจากนั้นก็หายไป
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
ยอมนะครับ ครับ
เอาอันอื่น
มาสู่คำถามนี้ก็ถามว่าอยากถามอาจารย์ว่า
ครับ
อาจารย์บางคนจบมาจากเมืองนอกด้วยทำไมตอบไม่เหมือนกันแล้วผมจะตามคนไหนครับ
อ๋อ ไม่ต้องตามคนไหนอ่ะ ตามคนไหนที่บอกว่านาบีว่าอัลลอฮ์ว่านาบีว่าแล้วหลักฐานมันถูกต้อง ตามนั่นแหละ อาจารย์ละท่านจะรู้ยังไงขอดุอาต่ออัลลอฮ์สิมันพิสูจน์ได้
ครับ
ยุคนี้มันพิสูจน์ได้อ้าวผมยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างอย่างเช่นของที่เราบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้กระทำเนี่ยมันจะมีหลักฐานบอกอ้าวยกตัวอย่างท่านนบีศอลาวาตนบี
ครับ ครับ
อย่างเช่นว่าการศอลาวาตนบีในละหมาดเนี่ยในอัตตะฮียาศอลาวาตยังไงนบีก็ทำให้ดูแล้วนบีก็พูดด้วย
ครับ
อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลไลตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมนี่สูตรนบี
ครับ
แต่ถ้าไม่ใช่สูตรนบีล่ะสูตรของวะยีสูตรบังยีอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีซัยยิดินามุฮัมมัดกะมาศ็อลไลตะอะลาซัยยิดินาอิบรอฮีมถามว่าเอาไซมาจากไหนอาจารย์เติมไซไม่ดีไงไซเนี่ยมันเป็นการยกย่องให้เกียรติใครสอนคุณล่ะ ใครสอนมันมีข้อพิสูจน์ฉะนั้นวันนี้เนี่ยซุนนะห์นบีที่ซอฮียะห์น่ะนี่ว่าได้ ไม่มีวันตาย
โอ้มาชาอัลลอฮ์
ฮะ
มาชาอัลลอฮ์
ต <laughs> กใจสิ
ตกใจตกใจไม่นึกว่าจะขนาดนี้แล้ว
ตกใจ เหรอ
โอ้ อยู่ฟังเอ๊ะอะไร never never อ๋อดีว่าเคยผ่านเมืองนอกมาบ้าง เลยรับติด โอ้โห ตอนนี้3ภาษาแล้วนะ อังกฤษอาหรับไทย แถมเมื่อกี้ได้ยินมีมาลายูหน่อยๆด้วย อ๋อนี่แสดงว่าไปต่างจังหวัดบ่อยนี่ไม่เสียหายไม่เสียหลาย
ไม่
อ๋อ
คือเราไปกินบูดูบิลี่ของเขามาเยอะเราก็ต้องพยายามจำให้ได้บ้าง
อ๋อ
นะครับฉะนั้นตรงนี้ ให้เรารู้ว่า แล้วก็อย่างเช่นเวลาซอลาวาตนบีเขาใส่ไซเนี่ยเขามาจากไหนเขาไม่มีหลักฐาน
ครับ
เขาเอาสาว่าคิดว่า
ครับ
ก็เอามาอ้างได้แต่วันนี้เรายืนยันเลยพี่น้องเวลาเราบอกซอลาวาตนบีอัตตะฮียาในละหมาดเนี่ยไม่มีไซมีหลักฐานไหมมีหลักฐานหะดีษซอฮีฮ์มุสลิมแต่ไซนะหะดีษไหนไม่มีเลยไซเขาไว้ทำอะไร
ดักบ้า
ดักปลาไม่ใช่มาดักนบี
อ๋อ ดังนั้นอย่าไปใส่ แล้วมีคนเขาถามอย่างนี้อาจารย์แล้วถ้าเราจะแก้ล่ะเอาละวันนี้ฉันฟังแล้วฟัง TMTV ฟังอาจารย์ยูซุฟว่าแล้วจะแก้ทำยังไงวิธีแก้
แก้ยังไง
จะแก้บางทีมันติดไง
อ๋อของติดเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะเราเรียนมาอย่างนั้นเราเรียนรู้มาอย่างนั้นอัลลอฮ์จะรับการละหมาดของเราแต่ถ้ารู้ความจริงแล้วยังดื้อดึงเนี่ยอันนี้แย่
ครับ ครับ ครับ
แล้วพยายามแก้ผมกว่าจะเลิกได้นานอาจารย์สมิธ สมัยก่อนผมกระไซ
ครับ
แต่เวลามาตอนหลังละอัลลอฮุมมะอัลลอฮุมมะศ็อลลิอาลามุฮัมมัด มันต้องฮยอตัวด้วย
โอ้
ว่าอาลาอาลิมุฮัมมัดมันจะไปไซอยู่เรื่อยฝึกอยู่นาน
ครับ
จนกระทั่งก็อัลฮัมดุลิลละห์เลิกได้
อ๋อดังนั้นนะใครที่ติดลองใช้วิธีของอาจารย์ดู
เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยพี่น้องวันนี้เราไม่ใช่การเอาแพ้เอาชนะเหมือนที่ผมบอกอยู่หลายๆครั้งแต่วันนี้เนี่ยหลังจากที่อัลลอฮ์ประทานอายะห์กุรอานลงมาเนี่ยที่อัลลอฮ์บอกว่า
ครับ
อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอายุฮัลลาซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮ์และมาลาอิกะฮ์ศอลาวาตต่อท่านนบีแล้วอัลลอฮ์ก็บอกผู้ที่ศรัทธาต้องศอลาวาตต่อนบีด้วยนะ ให้สลามด้วยนะ ซอฮาบะห์หลังจากอายะห์นี้ลงมานบีอ่านให้ซอฮาบะห์ฟังซอฮาบะห์สงสัยท่านนบีอัลลอฮ์ศอลาวาตต่อท่าน มาลาอิกะฮ์ศอลาวาตต่อท่าน แล้วอัลลอฮ์บอกให้พวกเราศอลาวาตต่อท่านเนี่ยพวกเราจะศอลาวาตยังไง สลามนะเรารู้แล้ว
ครับ
แต่ศอลาวาตต่อท่านนะทำไงนบีก็นิ่งไปพักหนึ่งแล้วนบีก็อ่านให้กับซอฮาบะห์ฟังว่าอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลไลตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอันนี้หะดีษซอฮีฮ์มุสลิม
ครับ
มีไซไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วไซมาจากไหนแถม
ของดีของดี
ของดีคนก็บอกไซเนี่ยมันเชื้อพระวงศ์นะเหมือนเวลาเราเรียกคนหนึ่งที่เขามีตำแหน่งอย่างเช่น นายกเนี่ยอยู่เฉยเราก็เรียกนายก
ครับ
แล้วก็เรียกพนะท่านนายกอันไหนดีกว่ากันแม่เข้าใจยก อย่างนี้เนี่ยยิวชายมาเยอะ นะ
อืม
เอาแบบอิสลามดีกว่า
ครับ
นะครับนบีว่าแค่ไหนก็เอาแค่นั้นมันดีที่สุดครับ
ครับ